สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมิวโชตึง นะฮะก็วันนี้ผมจะมาแจกโปร นะฮะ แจกโปรนะฮะที่หาหายไป สองสามวันนะแล้วก็ ทำไมถึงผมหายไป นะ ก็ว่า ผมไม่ว่างนะฮะไม่ว่างนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะโอเค ก็ มีรหัสด้วยนะสำหรับโปรตัวนี้ มันคือการโกงอ่ะไม่ใช่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะไปกดติดตามติดตาม เอฟ เอฟ แล้วก็ติดตามใหม่ มันคือการโกงแล้วก็ว่าเปิดเมนู ชื่อรหัส เขียนตามผมได้เลย นะฮะ F F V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  ยี่สิบ อามรหัสก็ F F V ยี่สิบ เหมือนกันแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ กดอนุญาต เฮ้ยเอาวะเอาวะ โคยาล็อกขวดดูอ่ะฮะ เมนู